มีผิวหน้าเป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้ก็ ระดาก็ได้นวดหน้าเสร็จแล้วไปเมื่อวานนะคะ หลังจากที่ ได้นวดหน้าไปแล้วนะคะ ผิวก็จะมีออร่าขาวกระจ่างใสเป็นธรรมชาติแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่านะคะเรานวดหน้าเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ จะพบว่า รูขุมขนกระชับขึ้นนะคะ หน้าเพรียวขึ้น ผิวขาวใสขึ้น ที่สำคัญนะคะ ใบหน้ายังดูอ่อนกว่าวัยด้วยค่ะ จากอายุ เลข 4 เราก็จะเหลือ เลข 2 หรือว่าเลข 3 เลยก็ว่าได้นะคะ เมื่อทำเป็นประจำแล้วนะคะ ผิวก็จะเด้งฟูกระจ่างใสนะคะ ลดอายุผิว แล้วก็ เรา จะห่างไกลจาก การศัลยกรรมหรือว่าการใช้เข็มนะคะ การศัลยกรรมต่างๆ การเติมสารเข้าไปในชั้นผิวนะคะ ซึ่ง